สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าครับ มีโอกาสพบพ้อกันอีกแล้ว ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนมะพร้าว มะพร้าวเพิ่นงามงามพี่น้อง ผมเห็นสวนมะพร้าวมาหลายสวนแล้วอยู่แถวบ้านนี่ ส่วนหลายก็เป็นต้นน้อยๆ เตี้ยๆ แดงๆ เหลืองๆ โดนหลายปีจั่งใหญ่ แต่ว่าสวนนี้นี่ ผมเห็นสวนนี้แล้วผมออนซอนพี่น้อง ผมเลยมาเบิ่ง นี่ มะพร้าวเพิ่นงามงามงามอีหลี ปลูกบ่ทันโดนเด้ครับ ผม ตอนเพิ่นปลูกผมก็เห็นอยู่ ดินก็บ่ดีเด้ ดินก็ที่หม่องนี้มันเคยเป็นที่ต่ำ บัดนี้เพิ่นเอาดินมาถม ดินก็เป็นดินหินหินกาบๆ ดินหินกาบหินขาว เพิ่นเอาดินมาถม บัดนี้เพิ่นเอาบักพร้าวมาปลูก ผมว่า เอ้า มันสิงามบ่ ผมว่า บ่เป็นตางาม บัดเพิ่นปลูกบัดนี้บักพร้าวแล้วว่างามขึ้นงามขึ้น คราวเดียว คราวเดียวเป็นดอกแล้วพี่น้อง เป็นบางต้น นี่ อายุเพิ่นจะได้ 2 ปีหนึ่งเด้นี่ 2 ปี 3 เดือน ผมไปคุยกับเพิ่นมาแล้ว เพิ่นบ่ได้ออกมานำ เพิ่นอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นว่าอายุได้ 2 ปี 3 เดือน ผมก็เห็นตลอดล่ะครับ ตอนเพิ่นปลูก ก็งามขึ้นคราวเดียว งามขึ้น งามขึ้น เอา พร้าวสวนนี่คืองามเร็วแท้ ผมว่า เพิ่นมาดูแลดีครับ เบิ่งเป็นดอกแล้วนี่ บางต้นเป็นดอกแล้วนี่ นี่ต้นนี้เป็นดอกแล้วนี่ เป็นดอกหลายต้นแล้วครับ เพิ่นว่ามันอยู่กับการดูแลรักษา เพิ่นว่า เพิ่นหมั่นมาใส่ปุ๋ย หดน้ำ เพิ่นมาดูแลดี เพิ่นว่ามันอยู่กับการดูแลดอก เพิ่นว่า งามงามพี่น้อง มีแต่ต้นงามๆ เบิ่งพุ้น เป็นแถว ที่อยู่นี่ก็บ่หลายดอกครับ ที่ประมาณไร่กว่าๆ มะพร้าวมีอยู่นี่สี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แถวละ 10 ต้น ก็ประมาณ 40 ต้น ตอนเพิ่นปลูกผมว่า เอ๊ะ มันสิงามบ่ ดินแนวนี้ บัดปลูกจั่งใดยังงามขึ้น งามขึ้น คราวหนึ่งคราวเดียว เป็นดอกแล้ววะนี่แหม คราวเดียวเป็นดอกแล้ว นี่ต้นนี้ก็เป็นแล้วนี่ เป็นดอกหลายต้นแล้ว บักพร้าวนี่ มันก็มีปัญหาอยู่ครับ การปลูกบักพร้าวมันก็มีปัญหาอยู่คือกัน ต้นนั้นสงสัยเพิ่นเอามาซ่อมใหม่ต้นนั้น บ่ทันได้ใหญ่ส่ำหมู่ สงสัยเอามาซ่อมใหม่ เป็นต้นน้อยๆกว่าหมู่นั่น สงสัยหม่องหั้นตายแล้วเอามาซ่อมใหม่ เพราะว่าหมู่มันใหญ่ ใหญ่เบิดแล้ว เห็นต้นน้อยอยู่สองต้น หมู่นั้นมีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆเลย ปัญหาของการปลูกบักพร้าวก็มีคือกันนะครับ ผมได้ยินคนเว้าหลายคนแล้วว่าปลูกบักพร้าวนี่บ่แม่นของง่าย ศัตรูมันหลาย ศัตรูมันร้ายกาจ มันสิมีแมงเจาะดอก โอ้ย เจาะยอดมัน เราต้องหมั่นดูแล มีแมงเจาะยอด ไสน้อยอดใดมีฮอยบ่ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง ต้นนี้ก็บ่มีฮอย หาเบิ่งฮอยมันเจาะก่อน มีบ่ นี่เห็นแต่ฮอย บักพร้าวพันธุ์ดี มาแต่บ้านแพ้วเพิ่นว่า พันธุ์ดีพันธุ์ของแท้ แนวมันมาแต่บ้านแพ้วสมุทรสาครพู้นล่ะเพิ่นว่า นี่ฮอยแมงเจาะ ยอดมันแต่อ่อนๆ บัดนี้มันเป็นก้านใหญ่แล้ว แก่แล้วก็ยังเห็นฮอยอยู่ นี่ฮอยหนึ่ง ฮอยแมงเจาะ เพิ่นว่าต้องหมั่นดูแล เพิ่นว่า วิธีดูแลก็เอามีดแซะ มีดแซะหาโตมัน หรือสิแซะเป็นป่องแล้วก็เอายาหยอดลงไปเพิ่นว่า นี่ก็ฮอยเก่า แต่ใบอ่อน เดี๋ยวนี้มันแก่แล้ว นี่ก็ฮอยเก่า แมงที่เจาะมันก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้แหละครับ นี่ผมได้มาตัวหนึ่ง ผมไปบ้านเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่หั่น เพิ่นเลยเอาให้ นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้เพิ่นว่า นี่แมงที่มันศัตรูต้นพร้าว คล้ายๆแมงคามนะครับพี่น้อง คล้ายๆแมงคาม แต่บ่แม่นแมงคาม มันมาเล่นหลอดไฟอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นจับได้ นี่ล่ะมันตัวร้ายเพิ่นว่า ผมไปบ้านเพิ่นมื้อเช้านี่ ผมไปถามเพิ่นนะว่า เอ้า ปลูกบักพร้าวจั่งใดคืองามแท้ ผมว่า ผมผ่านไปผ่านมา ผมเห็น ผมแวะเบิ่ง เอ้า มันเป็นดอกแล้วตั๊วนี่ ผมว่า ผมเห็นมันเป็นดอก ผมเลยแวะไปบ้านเพิ่น ไปถามข่าวถามคราวเพิ่น เพิ่นว่าได้ 2 ปี เพิ่นว่า มันจะได้ 2 ปีเองเด้ 2 ปี 3 เดือน บักพร้าว เพิ่นเบิ่งต้นบักพร้าว เอ้ย ต้นบักพร้าว 2 ปีจั่งใดคือใหญ่คักแท้ งามอีหลีพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวยแล้วผมสิไปธุระอย่างอื่นนำ ฟ้าวออกไปสวนไปนานำ คลิปนี้เอาเท่านี้ซะก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจผมต่อไป คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ